ทริปนี้เราพาไปเที่ยวซินเจียงใต้ที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนเต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามทุกฤดู ทั้งทะเลสาบภูเขา ทุ่งหญ้าเขียวขจี และยังเป็นส่วนสำคัญของเส้นทางสายไหมโบราณด้วย เริ่มต้นเดินทางไปเมืองคัชกา เมืองประวัติศาสตร์ที่เคยเป็นศูนย์กลางของเส้นทางสายไหม ที่นี่บ้านเขาจะเป็นบ้านดินแบบโบราณ ผสมผสานวัฒนธรรมจีนอุยกูร์และเอเชียกลาง ชมสุสานพระนางเซียงเฟย พระสนมที่ถูกส่งเข้าถวายตัวกับเฉียนหลงฮ่องเต้ ว่ากันว่าเฉียนหลงฮ่องเต้ลุ่มหลงโปรดปรานพระนางมาก เนื่องจากมีกลิ่นกายหอมกรุ่นเหมือนกลิ่นดอกไม้ แล้วไปเช็คอินทะเลสาบไปซาหู ทะเลสาบสุดไวรัลที่ทะเลสาบมีสี Tiffany blue ตามด้วยทะเลสาบคาราคูเลอร์ที่เปลี่ยนสีได้ตลอดวันตามแสงอาทิตย์ที่สาดส่องนั่งรถไปตามถนนโบราณผ่านหลง ที่เส้นทางคดเคี้ยวกว่า หกร้อย โค้ง เดินทางไปทะเลสาบบันดีบลูลากูน น้ำที่นี่มาจากน้ำที่ละลายของภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ เป็นสีน้ำเงินเข้มและใสมาก ที่ยกมานี้คืออลังการไม่ไหว แต่เราพาเที่ยวมากกว่านั้น สนุกทุกการเดินทาง มั่นใจไปกับยักษ์ทัวร์